Aquatic Exercise หรือการออกกำลังกายในน้ำจะเป็นยังไงนะครับ โปรดติดตามกันได้ในรายการ The Senizens Studio ของเรานะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ The Senizens Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Aquatic Exercise หรือการออกกำลังกายในน้ำ Aquatic Exercise หรือการออกกำลังกายในน้ำนะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งประยุกต์มาจากการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ ในการออกกำลังกายแบบนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับผู้ที่น้ำหนักเกินนะครับ เป็นโรคเกี่ยวกับข้อต่อต่างๆนะครับ รวมไปถึงเหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับ ที่ต้องการออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าในน้ำนะครับจะมีแรงพยุงและแรงลอยตัวนะครับ ที่จะทำให้นะครับเราสามารถออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นครับ เพราะว่าตัวเราจะเบานะครับ แล้วก็สามารถขยับกล้ามเนื้อต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ และรวมไปถึงนะครับจึงจะมีแรงต้านของน้ำนะครับที่ช่วยทำให้เราพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ให้มีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการออกกำลังกายในน้ำนะครับ อย่างแรกกันเลยนะครับ เป็นดัมเบลโฟมนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับดัมเบลที่อยู่ในฟิตเนสเลยนะครับ แต่จะมีลักษณะใหญ่ขึ้นมานะครับ ซึ่งส่วนประกอบนะครับก็จะทำจากโฟมนะครับ ในการออกกำลังกายโดยใช้อันนี้นะครับ จะมีมุมในการออกกำลังกายที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันไปด้านหน้านะครับ ดันไปด้านข้างนะ กดลงใต้น้ำเนาะ ต่อมาสุดท้ายครับก็เป็นดันขึ้นด้านบนนะครับ จะมีประโยชน์ในการออกกำลังกายในกล้ามเนื้อส่วนที่เป็นช่วงด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงส่วนกลางของลำตัวนะครับ อุปกรณ์ที่สองนะครับเป็น noodle foam นะครับ ลักษณะก็จะยาวๆอย่างนี้เลยครับทำจากโฟมทั้งเส้นเลยนะครับ เราก็จะสามารถออกกำลังกายได้หลากหลายกว่าดัมเบลโฟมนะครับ เพราะว่ามีการจับแบบกว้างกว่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจับตรงกลาง จับทางด้านข้างก็ได้นะครับ จับได้หลายมุมมากกว่านั่นเองนะครับ และการออกกำลังกายนะครับ ก็ออกได้หลายส่วนกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบน ช่วงกลางกลางลำตัวนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบ Aquatic ครับ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะครับในการออกกำลังกายนะครับ ช่วงแรกของเรานะครับจะเป็นช่วง Warm Up นะครับ ช่วงที่สองครับจะเป็น Exercise นะครับ และช่วงสุดท้ายครับจะเป็น Cool Down and Stretching นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงแรกกันก่อนเลยนะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับช่วง Warm Up นะครับ ช่วง Warm Up นี่ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากเลยนะครับในการออกกำลังกายนะครับเป็นการเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายของเรานะครับให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับและยังทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับพร้อมที่จะใช้งานในการออกกำลังกายนะครับได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับการออกกำลังกายแบบ warm up นะครับจะต้องไล่ระดับจากน้อยนะครับไปหนักมากเนาะช่วง warm up นะครับจะเป็นช่วงที่ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเรานะครับเป็นการเริ่มทำงานนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วงที่สองนะครับเป็นช่วงในการออกกำลังกายนะครับหรือว่าในช่วง Exercise นะครับในช่วงนี้นะครับจะมีความหนักที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากช่วง Warm Up จะมีความหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับกล้ามเนื้อมีการทำงานมากขึ้นนะครับระบบต่างๆในร่างกายนะครับมีการทำงานที่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจระบบไหลเวียนเลือดระบบหายใจนะครับและก็ทำให้นะครับมีการเผาผลาญเกี่ยวกับไขมันมากขึ้นนะครับส่งเสริมให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานของร่างกายนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้นานยิ่งขึ้นมีความสดใสร่าเริงตลอดทั้งวันครับ และมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วง cool down หรือว่าช่วง stretching นั่นเองนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ค่อยๆลดความหนักจากช่วงที่ออกกำลังกายมาหนักๆเลยนะครับค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆหายใจมาเกี่ยวกับการหายใจมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มโฟกัสเกี่ยวกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนาะโดยที่เราจะยืดในส่วนที่เราออกกำลังกายไปในการออกกำลังกายครั้งนั้นนะครับซึ่งประโยชน์ของช่วง cool down ของเรานะครับก็จะช่วยทำให้ลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกายไปนะครับให้กล้ามเนื้อของเรานะครับมีความอ่อนตัวมากยิ่งขึ้นครับกลับไปนะครับไม่มีการปวดเนื้อปวดตัวไม่มีการตึงตัวของกล้ามเนื้อครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Aquatic Exercise หรือการออกกำลังกายในน้ำท่านผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆครับได้ในช่องทางที่ทิ้งไว้ได้เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรสามารถติดตามชมได้ในรายการ The Senizens Studio ของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ